ผมจะเช่า Tesla Model สาม Highland จาก EVMe มาลองใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากซื้อ Tesla แต่ว่าถ้าไปที่ศูนย์เนี่ยมันได้ลองขับแค่ไม่นานนะแล้วรถคันเป็นล้านขับแป๊บเดียวมันมันไม่มั่นใจอะผมก็เลยลองเช่า Tesla Model สาม Highland จาก EVMe มาลองใช้งานในชีวิตจริงเลย ผมเช่าแบบ สาม วันเลยนะครับ แล้วก็ลองขับไปงานวิ่งบางแสนยี่สิบเอ็ด ผมใช้แล้วผมจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวท้ายคลิปมีเฉลย ผมเลือกแพ็กเกจการเช่าที่เรียกว่า Exclusive เลือกรถแล้วก็ระบุรุ่นรถได้เลยว่าเราจะเช่ารุ่นไหนเช่าแบบ Exclusive เนี่ยประกันชั้นหนึ่งแบบจัดเต็มครอบคลุมทุกอย่าง ขณะที่ถ้าเช่าแบบ Standard เนี่ยมันจะเลือกได้แค่ประเภทรถ มันก็มีประกันให้แหละแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ครอบคลุม แล้วก็ Exclusive เนี่ยเขามีบริการนะครับส่งรถแล้วก็รับรถถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มขณะที่ถ้าเช่าแบบ Standard เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเจ็ดร้อย บาท ส่วนวิธีการจองเนี่ยง่ายมากเลยนะครับเลือกที่เมนู Rent แล้วก็เลือกแพ็กเกจเนาะจากนั้นนะครับเลือกรถที่อยากจะเช่านะครับก็เลือกวันที่จะเช่า ถ้าคุณอยากให้เขามาส่งรถแล้วก็รับรถถึงหน้าบ้านเนี่ยก็เลือกที่คำว่า deliver by EVMe แล้วก็ระบุเวลาและวันที่จะส่งรถแล้วก็รับรถคืนนะครับจากนั้นก็กดจองตามปกตินะครับเรียบร้อยก็รอรับรถที่หน้าบ้านแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเทสลามาแล้ว ส่วนการขับขี่เทสลาต้องบอกว่ารถฉลาดมากแล้วก็แผนที่เนี่ยมันจะมีการคำนวณนะครับว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ยเหลือแบตเท่าไหร่ ส่วนการชาร์จไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าจองที่ชาร์จแล้วเนี่ยเราก็ไปชาร์จตามเวลานั่นแหละ ระหว่างที่รอการชาร์จผมกับแฟนก็ดูเล่นเกมทำนู่นทำนี่กันมีเออมีร้องคาราโอเกะด้วย <laughs> ก็มันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ซี เอช อาร์ เนี่ยให้ไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติน้ำมันจะหมดเนอะก็เข้าปั๊มเติมแล้วก็ออกมาได้เลย คือยังไงวะ เอาเป็นว่าผมชอบการขับขี่ของรถ อี วี ด้วยเพราะแม่งขับสนุกมาก พอครบกำหนดคืนนะครับ พนักงานจาก EVMe ก็มารับรถคืนถึงหน้าบ้านเราเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย จากการที่ลองใช้ Tesla Model สามถึงสามวันแล้วนะครับทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่า